นับสนุนโดยกระเบื้องอยางสมาร์ทบิลด์สมาร์ทโปรดักต์ b u ด์เ the แพชช i o n ตอนนี้เราเริ่มเห็นดอกไม้แล้วนะพี่สันเนาะครับเห็นจากปกติที่พี่สันเน้นปลูกไม้ใบเขียวๆเ,เนี่ยตอนนี้เร,เริ่มเห็นความสี โครงสร้างบ้านนะครับจะสวยแค่ไหนนะครับแต่การตกแต่งภายในก็สำคัญไม่แพ้กันโดยเฉพาะเรื่องพื้นพื้นครับที่หลายๆคนมองข้ามแต่จริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของความสวยงามในการตกแต่งบ้านก็ว่าได้โดยทุกวันนี้นะครับมีวัสดุมากมายเลยที่นำมาปูพื้นแล้วก็เพื่อความสวยงามในการตกแต่งบ้านกระเบื้องยางเป็นหนึ่งในนั้นครับซึ่งวันนี้เดี๋ยว็คจะพามาดูนะครับว่าโครงสร้างบ้านสวยๆแบบนี้พอปูกระเบื้องยางออกมาจะเป็นยังไงครับ ชื่ีวาไลฟ์เขาใหญ่เนี่ยนะครับเขาก็เลือกปูพื้นด้วยกระเบื้องยางสมาร์ทบิลครับกระเบื้องยางสมาร์ทบิลเนี่ยเป็นกระเบื้องยางเกรดพรีเมียมนะครับแต่ว่าราคาจับต้องได้ซึ่งพอเดินเข้ามาในบ้านแล้วรู้สึกเลยว่าหน้าตาเนี่ยเหมือนไม้จริงมากรวมถึงสัมผัสนะครับสัมผัสก็เหมือนไม้จริงเช่นกันนะครับสมาร์ทบิลล์นะครับเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญในเรื่องกระเบื้องยาง ด้วยสินค้าที่มีคุณภาพใส่ใจตั้งแต่การออกแบบหาวัสดุขึ้นรูปลงลายเพื่อให้ได้สินค้าที่ดีที่สุดกับลูกค้าลวดลายและผิวสัมผัสที่ให้ความรู้สึกเดียวกับวัสดุจริงแต่ประหยัดกว่าดูแลรักษาง่ายกว่ากันน้ํากันปลวกไม่ลามไฟทําให้ตอนนี้นะครับเทรนด์การใช้กระเบื้องยางมาตกแต่งบ้านกําลังเป็นที่นิยมนะครับซึ่งทางสมาร์ทบิลส์เนี่ยมีลวดลายทุกแบบที่ต้องการบานสไตล์ไหนก็สามารถรองรับได้หมดทุกแนวเลยครับ สินค้าของ Smart b u i l d นะครับเป็นสินค้าที่ได้รับรางวัล Best Product of the Year 2020และ AEC Quality Awards จากสาภาคเครือข่ายสถาบันส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจแห่งประเทศไทยด้วยมั่นใจได้เลยว่ากระเบื้องอยางของ Smart b u i l สสวยและได้คุณภาพแน่นอนครับนอกจากคุณภาพของหน้าตาอีกจุดเด่นของกระเบื้องอยาง Smart b u i l d นะครับเป็นกระเบื้องอยางที่เคลือบสารแอนตี้แบคทีเรียครับ มีความ e c o f r ฟร n น l ลสุดๆและที่สำคัญคือไม่มีสารฟอร์มาดีไฮด้วยครับในส่วนของการบริการนะครับสมาร์ทบิลส์เนี่ยก็ทำได้ดีมากเช่นกันนะครับเพราะว่าเขามีทีมงานที่หลากหลายทักษะมากครับตั้งแต่วิศวกรนะครับนักออกแบบอินเทอร์เนียที่สามารถช่วยคุณได้ ตั้งแต่กระบวนการออกแบบไปจนถึงการติดตั้งเลยนะครับด้วยช่างที่เชี่ยวชาญสามารถจบงานให้คุณได้อย่างสมบูรณ์แบบและขนส่งได้อย่างรวดเร็วนะครับที่สําคัญไม่มีขั้นต่ําในการสั่งอีกด้วยสามารถสั่งออนไลน์ได้เลยสะดวกมากครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับบ้านที่ให้ความสําคัญในเรื่องพื้นผื้นบอกแล้วนะครับว่ากระเบื้องยางของสมาร์ท i ิวนะครับไม่ได้ถูกใช้แค่โครงการช mm ีวาไลฟเขาใหญ่เท่านั้นยังมีอีกหลากหลายโครงการครับที่เลือกใช้กระเบื้องยางของสมาร์ทบิวครับสำหรับใคร ที่สนใจในพื้นกระเบื้องอยางตอนนี้นะครับบอกเลยว่าสมาร์ทบิลเป็นคำตอบที่ดีให้คุณได้แน่นอนครับและนี่คือเป็นเรื่องราวพื้นๆครับที่เป็กและรายการบ้านและสวนสรรหามาฝากในวันนี้ครับต้องขอขอบคุณด้วยนิจยาสารบ้านและสวน Room My Home ขอบคุณเสื้อผพาพิธีกรีทเท่ด้วยนะครับและที่สำคัญต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านและก็เจ้าของสวนที่เรามาถ่ายทำกันนะครับวันอาทิตย์หน้าครับ